กับกาบ
กับกับ
สวัสดีครับพบกับเพจบัตจอมเล่น
กาบกาบ
EP
กับ
180นะคะ โอ้
เป็ด
บังกล่องบังกล่อง
น้ำในคลอง
โอเค
ตาก็จ้องแลมอง
เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอนานมากแล้วเพราะว่า
ในคลองมีหอยปลาปู
เพื่อนเอ็กเข้ากะดึกนะครับ
กาบกาบกาบ
ตอนนี้เรามาอยู่ ที่ข้างล่างตึกนะครับ
เอ็ก
มาเล่นกับเอ็กโอเค
ฮะ
อ้าวหนูชื่ออะไรครับ รายงานตัวหน่อย หนูชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไร
เอ็ก
ชื่อเอง
หนูชื่ออะไร
บัต
ชื่อบัตบัตอะไร บัตเตอร์ครับ สวัสดีครับด้วย สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บอัน นี้ชื่ออะไร
จี
หนูชื่ออะไร
อ้อ
ชื่อ
โอ้ย นี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็ก ชื่ออ้อม โอ้ย ชื่อเอ็กครับ แม่ของเอ็กชื่ออะไร
ชื่ออ้อม
พี่อ้อม โอเค วันนี้เรามาร้องเพลงและจะนอนเวรกันครับ พี่แนมครับมันจะออกแล้ว
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองหลับตาสิใครไม่หลับตาก็ไม่ร้อง
นาน
ต้องหลับตาก่อนเพลงถึงจะมาได้
แล้วก็มีน้องนิชูอยู่ตรงนู้นน้องนิชูนอนเอ็งเม้งอยู่
ฮะ
เออ น้องนิชูเอ็งเม้งอยู่ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะฝนกำลังจะตกนะ
ทำอะไร ฮะ
อ้าว
ตาไง
วันนี้มีคนขอเพลง บัตเตอร์อยากได้เพลงอะไรครับ
กาบ
กาบกาบขับร้องโดย พี่อ้อม
กาบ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 ก็หลับตานะ
ไปแล้ว
นั่น กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง กะยัง ไปอ่ะ ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู
เอาไปไม่เอา
กาบกาบกาบ
กอบกอบกอบ
เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา
มีใครจะนอนไหม
กาบกาบกาบ
ใครที่นอนต้องหลับตา
เป็ดอาบน้ำในคลอง
มีใครหลับตาก่อนชนะ
กาบ
อุ้ยพี่พัดอย่าทำมาทีหัก มันหักได้นะ
ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
คนทับไอเอก
กอบกอบ อี
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมันนั่งหลังโกงจะ
กอบ
บัสอยู่ในอูอยู่ในเปรู้สึกว่าเอ็กตัวเล็กไปเลยอ่ะ
กินแมลง หนูหนูจะอย่าเซเซง หนูหนูจะอย่าเซเซงจะกลายเป็นแม
เอ็กจะแบนแล้วอ่ะ
เป็นเหยื่อ
เอ
แลน
อึ่งอ่าง
โอเค คลิปนี้3 นาทีพอ เอา5 นาทีดีกว่า
อ่างวันอ่าง
อึ่งอ่างเหรอ
อึ่งอ่าง อึ่งอ่างมานั่ง
อึ่งอ่าง
มานั่งแล้ว
อ่าง
จะกิน
โอเค เพลงต่อไปก็คือเพลงอึ่งอ่าง
หนูหนูจะอย่าเสแสร้ง
แค่
หนูหนูจะอย่าเสแสร้งเป็นแมลงเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
วิ
เป็นแมลง
อ่าง
ใช
เป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
่
อ่าง
อึ่งอ่างมานั่งหลังโอ่งมานั่ง
ไม่แต่ อ่าง
อึ่งอ่างมันโดนอะไรเหยียบ
หลังโอ่งจะกิน
อะไรเหยียบมัน
กบ
พูดไปเรื่อย ไม่ใช่อึ่งอ่างโดนแม่วัวเหยียบ
กอบกอบ
เออกาบกาบ
เพลงกับกาบ
กอบ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาป
อ๋อ กับกาบอ่ะ
ู กาบกาบกาบ
อะไรอ่ะ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
อะไรอ่ะ
ตากระจ้องแลด
หนูระวังโดนหัวน้อง
ูเพราะในคูมีหอยปูปลา
กอบ
โอเค
กอบกอบ
EP นี้เราจะจบเป็นกับด้วยเพลงอะไร เพลงตุ๊กแกไหม
โอโอ
ฮะ
<laughs> กอดเสาเถียง
เพลงอะไรนะ
กอดเสาเถียง โอ้โอ น้องอ้อมร้องไม่เป็นนะกอดเสาเถียงนะ
น้าอ้อมไม่รู้จัก
ปากกาเหรอ
ใช่ไม่รู้จักครับ
เอาเพลงตุ๊กแกเนาะ
อ้อมไม่รู้จักครับรู้จักแต่เพลงตุ๊กแกครับ ตุ๊กแกตัวลายๆเนาะ
โอเค
ตุ๊กแก ตัวลายลายมันชอบไต่ไปตามผนัง ตุ๊กแกตัวลายลายมันชอบไต่ไปตามผนัง
มันเข้า
สีของตุ๊กแกสวยจัง
จะเอ๋
สีของตุ๊กแกสวยจังมันร้องดังตุ๊กแก
วะ จะเอ๋ จะเอ๋ จะ
มันร้องดังตุ๊กแก ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก ตุ๊กแก ตัวลายลายมันชอบไต่ไปตามผนัง
ทำไมอยู่ข้างใน
ตุ๊กแก ตัวลายลาย
อยู่ไหนกัน
โรนี่
มันชอบ
โอเค อ้าว
ผนัง
คลิปนี้จบกันไปด้วยเพลงตุ๊กแกของพี่อ้อม
สีของ
งั้นเราสวัสดีกันเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมัดและพี่
สีของ แกสวย ร้อง
บ๊ายบาย
บัสแล้วก็น้องเอ็กซ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุด
เจอกันใหม่นะ เจอกันคลิปใหม่นะ ฝากติดตามด้วยนะ
ดู ตามแม่บ้าบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย เก่งมาก